ถามนักเรียนที่มาที่นี่ก่อนด้วยเขาบอกเอ้ยดีนะ อาจารย์สอนดีทุกคนเลยที่นั่นก็เลยแบบตัดสินใจเร็วมากสวัสดีค่ะ ชื่อพี่กะทิค่ะ มาจากเชียงใหม่ ปกติก็มีพื้นฐานมาอยู่แล้วค่ะทำงานมาก็ปีที่ 9 แล้วนะคะ แต่ว่าก็ได้แบบเดิมๆ เป็นสไลด์เป็นสีแน่นๆ คือนานมากแล้ว คือไม่ได้อัปเดตอะไรเลย โทรมาถามว่าใช้ได้ทุกประเทศรับรองจากอเมริกาอย่างเงี้ยแล้วก็ติดตามดูการสอนก็ชอบก็ดูรีวิวด้วยดูหลาย ๆ อย่าง ครั้งก่อนมีนักเรียนคนหนึ่งครูฝนน่าจะลงไปใน Facebook แล้วทีเนี้ยพอเสร็จแล้วคือเขาไปรับงานได้เลยโดยที่เขาไม่มีพื้นฐานก็ถือว่าเขามั่นใจสถาบันก็ให้ความมั่นใจนะทีนี้ก็เลยโทรไปคือจริง ๆ ก็ดูเยอะพอจะทำก็ตัดสินใจวันนั้นเลย2 อาทิตย์ที่มาที่ได้จากที่นี่คือครูก็สอนดีมากเหมือนกันค่ะหนูมั่นใจประทับใจครูทุกคนเลยค่ะครูคือแบบถ้าเราเอ้ยครูคะหนูไม่ได้ตรงนี้เขาก็จะรีบมาหาเราเลยค่ะคือไม่เดี๋ยวนะไม่มีค่ะครูดูแลดีคนที่อยากเรียนคนที่ชอบไม่ต้องคิดหรอกค่ะแต่จะบอกว่าครูที่เนี่ยสอนดีถ้าไม่ได้ก็คือถามคือได้หมดแน่นอนทำได้จริงสถาบันถ้าใครที่จะเรียนก็ตัดสินใจได้เลย คือมีมาตรฐานครูก็น่ารักทุกคนการสอนก็เข้าใจง่าย